สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะ ในช่วงหยุดเรียนโควิด -19 นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนกันบ้างหรือเปล่าคะ วันนี้ครูวลัยทิพย์คุณนนท์ จะมาสอนวิชาทัศนศิลป์นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือ งานปั้นแสนสนุก นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันได้เลยค่ะ นักเรียนรู้จักไหมคะ งานปั้นเนี่ยคืออะไรคะ ใช่ค่ะ งานปั้นก็คือการนำเอาวัสดุอ่อนที่สามารถนำมารวมกันหรือแยกออกจากกันได้ งานปั้นที่นักเรียนรู้จักใช้วัสดุอะไรคะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะรู้จักดินน้ำมันใช่ไหมคะ นอกจากดินน้ำมันเราก็สามารถใช้ดินเหนียวหรือขี้ผึ้งต่างๆนำมาปั้นเป็นรูปทรงต่างๆ โดยการวิธีบีบ ขยำ นวด ตัด หรือวิธีการใดวิธีการหนึ่ง หรือผสมผสานกัน จากนั้น ก่อนที่เราจะมาปั้นนะคะ เราก็ต้องมารู้จักวัสดุที่ใช้ในงานปั้น วัสดุแรกนะคะก็คือดินเหนียว เป็นวัสดุธรรมชาติที่สามารถหาได้ทั่วไป แต่นักเรียนส่วนใหญ่ของคุณครู จะอยู่ในเมืองกันใช่ไหมคะ นักเรียนไม่สามารถหาดินเหนียวได้ นักเรียนก็สามารถใช้ดินน้ำมัน ซึ่งดินน้ำมันเนี่ยเหมาะสำหรับในงานปั้นโดยเฉพาะหาได้ง่าย นอกจากนี้ กระดาษผสมกาว ซึ่งเป็นวัสดุที่นำเอาเศษกระดาษมาแช่น้ำและผสมกาว นักเรียนสามารถทำเองในที่บ้านได้ในช่วงหยุดเรียนโควิดนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีแป้งสาลี ก็คือเป็นการนำเอาแป้งสาลีมาพรมน้ำ แล้วก็นวดให้เข้ากัน จากนั้นนักเรียนก็สามารถใส่สีผสมอาหารลงไปได้ นักเรียนก็จะได้แป้งสาลีสีต่างๆ นอกจากสีขาว หลังจากเรารู้จักวัสดุที่ใช้ในงานปั้นแล้ว เราก็จะรู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้น อุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นมีดังนี้ อุปกรณ์ตกแต่งลวดลาย ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่งชิ้นงานให้มีลวดลายตามที่นักเรียนต้องการ ต่อมากระดาษรองปั้นเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการรองปั้น เพื่อป้องกันไม่ให้วัสดุที่นักเรียนจะปั้นเนี่ยสกปรก หากวัสดุมีความเปียก นักเรียนก็สามารถนำพลาสติกมารองบนกระดานรองปั้นอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้วัสดุ ที่นักเรียนใช้รองปั้นเนี่ยเกิดเชื้อราได้นะคะ ต่อมากระดาษหนังสือพิมพ์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ปูรองพื้น เพื่อไม่ให้พื้นสกปรก เช่นนักเรียนทำที่บ้านในตอนนี้ เพื่อไม่ให้พื้นบ้านสกปรกทำความสะอาดยากเนี่ยก็ควรใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ในการรองก่อนที่จะ ปั้นดินน้ำมันนะคะ ต่อมา ไม้นวดดินและขวดแก้ว เป็นอุปกรณ์ที่ใช้นวดดินให้มีความนิ่มและนำมาปั้นได้ง่าย ซึ่งนักเรียนก็ใช้ในการนวดดินน้ำมันนะคะ หรือ ขวดแก้วเนี่ยก็ใช้แทนไม้นวดดินได้นะคะ ถ้านักเรียนหาไม้นวดดินไม่ได้ ต่อมา ชิ้นสุดท้ายอุปกรณ์สุดท้ายก็คือไม้จิ้มฟัน เป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งชิ้นงานที่ต้องการลวดลายที่ละเอียด มีขนาดเล็กมาก เช่น นักเรียนปั้นรูปสิ่งมีชีวิต